ไอ้พวกเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ค่อยๆนะ อย่าเอาหัวลงนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้โหย
เมื่อกี้หัวลงในทีวีแล้วก็ใส่หัวสั่นหัวเลย
โอ้ย หัวสั่นหัวคอน เดี๋ยวหัวหลุด
แล้วก็จะลองลงหน่อย
อ่ะ เบาๆนะ อันนี้ท่ากระโดดน้ำเหรอคะ
ใช่
ท่าว่ายน้ำ โอเค
ถ้าไม่นอนกับเจลลี่
โอเคอ่ะ เออ เหมือนเจอรี่เลย เฮ้ย ตดอะไรอีกอะ
เฮ้ย
ตดแตก
เอาใหม่
one two three go โอ้ย oh my god เรามาดูคุณสกายกันนะคะ คุณสกายตอนเย็นไม่กินข้าวเลย ย่าป้อนใหญ่เลย
เมื่อกี้หนูลองมาใหม่
เคี้ยวเข้าไปให้มันเร็วๆ ครับ
หนูลองมาใหม่
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ อ่ะ one two three go โอ้ย